มันเป็นฟองเต้าหู้แผ่นมันก็จะใหญ่ เราก็จะตัด ตัดสักน้อยหนึ่ง เนี่ย ตัดเป็นประมาณเนี้ย พอคำพอคำ อืม ถ้ามันใหญ่ไปมันก็จะกินลำบากเนาะ มันก็จะลื่นไปลื่นมา อืม เดี๋ยวห่ออีกสักอันหนึ่ง ส่วนเต้าหู้ไอเห็ดหูหนูเราก็หั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนี้ก็ได้ค่ะ อันที่เป็นขั้วนี่เราก็ไม่เอาเนาะ เป็นขั้วเราก็ตัดออกไปได้เลย ขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ มาค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ Hello my friend thank you so much นะคะ <laughs> ลืมอ่านคอมเมนต์ <laughs> น้องดา น้องดา ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ฟองเต้าหู้ มันยาวไปใหญ่ไปแล้วก็ตัดออก มัวแต่เล่นตัดวุ้นเส้นกับไอ้นี่อยู่ เมนูนี้เคยกินกันไหมเนาะนี่นะคะวุ้นเส้น ไอตัวเดี๋ยวเรามาลองชิมกันอีกทีนะคะ ถ้ารสชาติเป็นที่เราต้องการแล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นไปได้เลย หมดแล้วหมดแล้ว วุ้นเส้นนี้ถ้ามันยาวเราก็ตัดได้นะคะ ตัด เอากรรไกรตัดสักน้อยหนึ่ง เพื่อสะดวกในการกินนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอชิมหน่อยนะคะ น้ำมันน้อยไปเนี่ย จะต้องเพิ่มน้ำนิดนึง <laughs> อืม อร่อย ขออนุญาตใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าวุ้นเส้นมันเดี๋ยวมันอืด วุ้นเส้นมันจะอืด วุ้นเส้นเยอะมากเลย อืม เติมน้ำเข้าไปเลยต้องเติมเพิ่ม โอเค รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ตั้งโต๊ะกินข้าวกันค่ะ Hello hello my friend thank you so much นะคะ